สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะพอดีวันนี้พี่โยยังหยุดงานอยู่นะจ๊ะนี่ หลังจากที่บอกว่าเนี่ยจะพา เอฟ ซี ไปแจกของในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะช่วงที่ว่าพี่โยกำลังไปแจกของอยู่นะจ๊ะก็มีคนส่งโทรมาบอกว่า มีของฝากส่งมาให้นะจ๊ะนี่หนึ่งกล่องนะจ๊ะซึ่งอันนี้ พี่โยก็รู้แล้วนะจ๊ะว่าเป็นของฝาก ของ พี่ จากจังหวัดระยองนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะนี่ พอดีพี่แกบอกว่าจะฝากของฝากจากจังหวัดระยองมาให้เป็นของทะเลนะจ๊ะนี่ก็ชื่อ นะจ๊ะเป็นพี่ของพี่ปรินดาจำปาทองนะจ๊ะ พี่โยขอบพระคุณ พี่ปรินดามากๆเลยจ้ะหรือว่าพี่นิ่มนะจ๊ะพี่แกก็ได้บอกชื่อเล่นของแกนะจ๊ะ อ้าวน้องแกมาพอดีเลยนี่โอ้มาป้ากำลังแกะของ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
กำลังแกะของฝากพอดีเลยนะมานั่งดูกับป้าแล้ว แล้วก็ พอดีพี่แกบอกว่าติดตามพี่โยมาตั้งแต่พี่โยทำช่องเล็กๆแล้วจ้ะแล้วก็แบบอยากส่งของฝากมาให้พ่อละพี่น่ะแกเปิดร้านขายของฝากนะจ๊ะจาก ไอ้ของฝากพวกอาหารทะเลที่อยู่กับจังหวัดระยองนะจ๊ะ ถ้าใครไประยองก็ สามารถไปอุดหนุนพี่แกได้นะจ๊ะหรือว่าใครอยากโทรสั่งนะจ๊ะก็มีเบอร์โทรได้เดี๋ยวพี่โยขออนุญาต พี่นิ่มนะจ๊ะบอกเบอร์โทรนะจ๊ะเผื่อว่ามี เอฟ ซี ที่สนใจจะสั่งพวกอาหารทะเลอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็ นะจ๊ะที่ก็เป็น ชื่อร้านก็เป็นชื่อ ร้านเอ้ย <laughs> พี่โยจะต้อง <laughs> เดี๋ยวพูดโคราชอะไรกันนะจ๊ะร้านเจนิ่มนะจ๊ะร้านเจนิ่มของฝากจากระยองนะจ๊ะนี่ เอ่อหรือว่าพี่ปรินดาจำปาทองนะจ๊ะ อยู่กับถนนเลียบชายฝั่งปากน้ำนะจ๊ะเมืองระยองจังหวัดระยองนะจ๊ะเบอร์โทรนะจ๊ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า สอง หก สามนะจ๊ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า สอง หก สามนะจ๊ะเผื่อใครอยากจะสั่งแบบออนไลน์อะไรอย่างงี้จ้ะที่บ้านมันก็ เผื่ออยากอุดหนุนพี่เขานะจ๊ะพี่โยขอบพระคุณพี่นิ่มมากๆด้วยจ้ะมาจ้ะเดี๋ยวมาแกะกันนะจ๊ะมาแกะเป็นอะไรเนาะกาว่าข้างในนี่เออ
อืมค่ะ
เออ
ยายรีไปไหนล่ะคะ
ยายอยู่ในบ้านนู่นเดี๋ยวยายเพิ่งมาจาก ตลาดนัด เมลีก็ไป เดินดูแลกิจการร้านค้ามาเดี๋ยวจ้ะเพิ่งกลับมาจะกี่นี่จ้ะ
อันนี้ยังไม่ขาดเลย
เดี๋ยวป้าแกะกิน โอ
อะไรอ่ะ
้ของโปรดของหนูไหม ใช่ไหม
ไอ้ค่ะ
เฮ้ยมานั่งนั่งใกล้ๆดีเฮ้ยไปนั่งอะไรอยู่นอกขอบจอเนี่ยเห็นไหมหนูตัวหนูไม่ได้อยู่ในกล่องเลยนะนั่นน่ะ
อืม
เห็นไหมมานั่งใกล้ๆอ่า อืม
ปลาหมึก
โอ้นี่จ้ะพอดีร้านพี่เป็นร้านขายของฝากจากทะเลพอดีนะจ๊ะอันนี้ก็เป็น
อะไรอ่ะ มีลูกอมด้วย
ปลาหมึกเนี่ยจ้ะเดี๋ยวพี่โยเอากล่องมาไว้ข้างล่างดีกว่าจะจะได้นั่น
มีขนมด้วย
ไหนทำไมหนูเห็นไวเทะ
ลูกอม
อ๋ออันนี้เป็น
มีปลา
ปลาทูมันเด็ดจ้ะนี่ จ้า ปลาทูมัน สองกองไปสองแพ็ค <laughs> สามแพ็ค
สามแพ็ค
โอ้สี่แพ็ค
สี่แพ็ค ห้าแพ็ค
เออใส่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนาะนี่อันนี้น่าจะเป็นฝาหวานด้วยจ้ะ โอ้นี่จ้ะ อ๋ออันนี้เป็นปลา
ปลา
ปลาเค็มไหม
เลยค่ะ
อืมนี่จ้ะ โอ้ดิ
ว้าว
<laughs> มี
น้ำพริก
กะปิดีจากเมืองระยองด้วยด้วยจ้ะดิโอ้ก็น่าแบบพี่แกบอกว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆด้วยจ้ะโอ้ไม่เล็กไม่น้อยสำหรับ
ลูกอม
<laughs> ครอบครัวพี่โยเลยจ้ะนี่ก็
หมดขิง
โอ้ใส่อยู่ในกล่องนานโผดด้วยนี่เนาะมันได้กินความหวาน พี่โยก็ ขอบพระคุณพี่นิ่มมากๆเลยเลยจ้ะอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆอะไรเลยจ้ะนี่ก็ถือว่าเป็นของเยอะสำหรับพี่โยเลยจ้ะ เอฟ ซี ที่แบบฝากของอะไรมาให้พี่โยนะพี่โยถือว่าเป็นของที่ว่า สำคัญแล้วก็ มีความหมายสำหรับพี่โยด้วยจ้ะพี่โยไม่ได้คิดว่าเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆอะไรนะจ๊ะก็เป็นของฝากที่สำคัญสำหรับครอบครัวพี่โยเลยเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ใครสนใจก็ไปได้นะจ๊ะถ้าใครไปเที่ยวระยองก็แวะไปอุดหนุนพี่กันนะจ๊ะอยู่แถวถนนเลียบชายฝั่งปากน้ำนะจ๊ะ เมืองระยองจังหวัดระยองนะจ๊ะหรือว่าใครสนใจที่จะสั่ง กับร้านหรือว่าโทรไปสั่งก็ ศูนย์ แปด ศูนย์นะจ๊ะ หก ห้า แปด ห้า สอง หก สามนะจ๊ะพี่โยก็ ขอขอบพระคุณพี่นิ่มมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวก็แมรี่ไปตลาดนัดกลับมาแล้วเสียงว่าซื้อ แหนมมาฝากพี่โยก็น้องๆทำกินกันเป็นยำแหนมนะจ๊ะเดี๋ยวจะมายำแหนมกินกันนะจ๊ะไปจ้ะมาแกะไปเร็ว นะจ๊ะนี่แมรี่ก็ซื้อของมาให้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
เลยจะให้น้องแนนยำให้กินนะจ๊ะนี่
อุ๊ยร้อนมาก
ฝีมือยำต้องเป็นฝีมือของน้องแนนนะจ๊ะพี่โยก็ยังไม่ มั่นใจในความอร่อยของฝีมือตัวเองนะจ๊ะมันต้องมีน้ำปลาด้วยไหมต้องใส่ไหมหรือไม่ต้องใส่
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนนะโอ้ย น้องแก้มได้อะไรมากินลูก
ปลาหมึกค่ะ
ใครซื้อมาให้นะ
ยาย
ยายน้องมาจิ้มน้ำจิ้มนี่ลูก โอ้นี่มีผักมีอะไร นั่นได้ด้วยจ้ะ จักพริกสดวันนั้นที่เองซื้อมาจะกินกับปลาจ่อมจักหมดอย่าง
ยังยัง
แต่มากินกับแหนมยำแหนมดา
แต่จักแม่เอาไว้ไหนบุ
จะเดี๋ยวให้น้องแนนเตรียมก็ได้จะเขาก็เตรียมมาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ก็ตลาดนัดเดี๋ยวเราโอเคมา ขยำผสมกันเลยนะจ๊ะ
โอ้
อืม มันเยอะจังคะ
ก็ ยายซื้อมาให้เยอะเนาะ ยายบอกกินหลายคนต้องซื้อมาเยอะ
มีกี่หน่วยอ่ะ มีกี่ลูกอ่ะ สามลูกแล้วคะ
ๆก็ใส่ถุงอันนั้นไม่มีถุงมือก็ใส่ถุงอันนั้นพยายาม
นะถุงขยำ
อันสีอันสีนี่มันคืออะไร
ไหน
ขาวๆใสๆอ่ะ
อืม
หนังหมู
เมลี่ก็ซื้อมาหลายถุงแล้วจะ ถามเมลี่แล้วเมลี่บอกว่าชุดละห้าสิบบาทเลยจ้ะ
ไม่ใช่ น้ำอ่ะน้ำอ่ะ มันเป็นน้ำจิ้มอ่ะเพื่อน
นี่เหรอ
น้ำที่ขาวๆใสๆ
มะนาวค่ะ
น้ำมะนาวไงลูก
น้องแม่จะให้หนูเอามะนาวมาให้ทำไมคะ
เกลือไม่พอค่ะ
อ่าเผื่อไม่พอไง ชุดละห้าสิบบาทก็ได้เยอะอยู่ด้วยจ้ะนี่นะอืม
เดี๋ยวมาช่วยเลย
อืมหนูกินแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเนาะ แก้มต้องไปหาจานกระชอนมาได้ลูกจานที่เอาไป แบ่ง ตักแหนมกินนั่น ถุงไหนก็ได้แล้วว่าเป็นเลย ขยำเลย แล้วก็ สูตรต่อไปก็แบบนี้นะจ๊ะไม่ยากอะไรนะจ๊ะก็ ซื้อมาแล้วก็มาขยำหรือว่าบางทีก็ร้านเขาก็ขยำให้อะไรอย่างนี้จ้ะแต่ว่าพี่โยกลัวมันจะเซ็งหรือว่ามันจะแบบว่า นั่นพวกโยก็เลย ต้อง เอามาขยำเองนะจ๊ะ พี่โยก็ ช่วงนี้นอนดึกจะเพราะว่าตอบคอมเมนต์อะไรได้แล้วก็ลง ตัดต่อคลิปอะไรได้ก็เลยตื่นสายหน่อยจะช่วงวันหยุด ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายเมลี่ไปตลาดนัดนะจ๊ะเพราะว่านั่นเห็นเมลี่มาเรียกแต่เช้าว่าน่าจะเอารถไปนะจ๊ะเอารถกระบะไปนะจ๊ะ พี่โยก็ยังไม่ไหวพี่โยก็เลย ยังไม่ได้อาบน้ำอะไรได้นะจ๊ะก็เลยให้เมลี่ไปก็น่าไปก่อนนะจ๊ะพี่โยก็ไม่ได้ไป ก็ไม่แน่ใจว่านอนห้าหกทุ่มนี่นะจ๊ะก็ไม่แน่ใจว่าจะดึกสำหรับ เอฟ ซี มันจะแบบ พี่โยก็คิดว่ามันดึกนะจ๊ะห้าทุ่มหกทุ่ม นี่ก็จะมีพวกพริกป่นหรือว่าพริกเม็ดนี่
พริกพริกเอ
พริก ที่เขาคั่วเลยใช่ไหมหรือว่าพริกคั่วเลยเนาะ
ครับ พริกขั่ว
แล้วเขาก็ น่าจะตำตำตำให้พอแบบว่านั่นๆโอ้ใส่ผงนัวมาให้พร้อมนี่นะ
นัว
<laughs> มีน้ำมะนาวบีบมาให้เด้อจ้ะนั่นน่ะ
แม่มาแล้วค่ะ
เอาวางไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ถุงนั่น
ไม่ใช่จานเอาชามน่ะหนู
ชามที่เราจะมาแยกกินไงลูก
นั่งเหมือนนั่งกินข้าวน่ะ
ที่หนู กินถ้วยไข่ถ้วยมันน่ะ
ไหว
จะ เอาถ้วยเป็นชามมาก็ได้ ช้อนตาช้อนกลางแล้วก็ช้อนกินข้าว เดี๋ยวให้น้องแนนขยำไปเรื่อยๆแล้วจะ สีสันจัดจ้านน่ากินนะจ๊ะ เป็นบางร้านเขาไม่ได้บีบมะนาวให้นะจ๊ะเขาจะ กาดมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ให้เรามาบีบเองอย่างนี้นะจ๊ะ อ่า ลงมือคลุกได้เลยจ้ะ โยต้องกินกับพริก สดได้เลยเด้อจ้ะแต่ว่า จะแซ่บชอบไหมแต่ว่าเดี๋ยวขอชิมอันที่น้องแนนยำก่อนจะว่าจะเผ็ดไหมถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวพี่โยก็จะกินกับลูกโดดอะไรนะจ๊ะ กลิ่นหอมมะนาวมาเลยเด้อจ้ะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้วเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินยำแหนมกับพี่โยเด้อจ้า โอ้นี่จ้ะ ยำแหนมรสจัดจ้านน้องแก้มจะกินได้ไหมเนาะนี่
ไอค่ะ
เออของอร่อยต้องกินได้เลยนะจ๊ะนี่ มาจ้ามากินยำแหนม
สวัสดีเอฟซีอย่าง
กับพี่โยเด้อจ้ะนี่
ทีนี้ก็จะ
อ้าว ตามไข่เยอะแยะเลย มาจ้ามากินแหนมกับพี่โยยำแหนม อร่อยไหมคะน้องแก้ม เคลียร์ไว้ตรงนั้นเลยจ้ะ นี่หนูเคลียร์ว่างไว้ข้างขอบชามหนูว่า
แม่ชอบกินพริก
หนูรู้ได้ไงรู้ดีกว่าแม่ มาได้จ้ะนี่
แม่ชอบกิน
นี่ก็ถือว่าเป็นข้าวเช้าพี่โยเลยจ้ะนี่แต่ว่า
อืม
พอดีแม่ไปตลาดนัดวันที่เก้ามานะจ๊ะก็เลยซื้อแหนมมาให้นะจ๊ะ โยก็เลยไม่ได้ไปถ่าย แมรี่เดิน ตลาดนัดเลยจ้ะวันนี้ อืม ใบโหระพาแมรี่เลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวต้องให้ แมรี่บอกว่าขอชิมถ้วยหนึ่งก็เลยแบ่งไว้ให้แม่เลยจ้ะแม่จะเดินไปทำอะไรเอาพาไปตักแล้วก็ นะฮะดูลูกน้ำยุงลาย <laughs> ในอ่างเลยจ้ะ แซ่บๆด้วยจ้ะนี่
แฮปปี้เยียค่ะ
อืม วันนี้ก็วันหยุดแดดทำไมร้อนเธอได้จ้ะเนี่ย มาจาก
หนูมากินหนูมากินหนัง
เน็ตพริกโดนจะหายไปไหนเนาะ
ได้
ไปหาในตู้เย็นก็ไม่เห็น
อืมถึงอะไรเนาะ
ถึงจะเผ็ดแต่มีจานเดียวก็ต้องกิน
อืม
ก็ถั่วอร่อย กินก็ถั่วก็อร่อย กินก็ถั่วอร่อย
อืม
อยากลองชิม
มีถั่วมันมีถั่วเนาะ แม่ดู พริกในตะกร้าดูมีนะพริกสดนะ
ขาย อีกเลยเลย
พริกสดสีเขียวน่ะนะ
ต้องมาดูอยู่ในนี้
นี่ก็ไม่เห็นดักดูเลยอ่ะ มันไม่มีก็ไม่เป็นไร
แม่ไปดูกิน
เออถ้าทายุกิ่งเลยนะ
ใบโหระพาไม่ดีตก
อืม
วันเป็นเฮงเลย
ใบโหระพาไม่ดีตก
อันนี้เอามาแม่เนี่ย
อ่ะ
เขาบอกให้ล้างคนมันเรื่องเขาบอกมันหมดสะอาดข้างนอก
รสชาติไม่เลย
ล้างเลยเลยก็มันล้างเลยอะไร
ถนนน่ะ
ล้าง
มากินข้าว
เดีย
ไอเดีย
แล้ว <laughs>
ไอ
แมงวัน
ไอเดียกลับมาแล้ว ไอเดียกลับมาแล้วเหรอ
อืม
ของยาวอ่ะ
ไปอยู่กันไหนกัน
อืม
อืม หมด
จ้ะ แม่ดีก็กิน ไอ้อย่างอื่นไปได้แล้วจากเลยอิ่มก็เลยมาเดี๋ยวให้กินแต่ว่าแมรี่ขอชิมถ้วยหนึ่งเด้อจ้ะ จะก็เดินดูอะไรตาเต้ได้จ้ะเนี่ย
สวัสดีจ้าถ้ามาหนุนอันนี้เดี๋ยวจะมาก็เลยมองดูหนุนน้องดูนี่ไปจ้ะ สบายตรงไหน
ไปเดินดูแลกิจการมากับ กลับมากับเอาพาไปปั่นไปสักอะไรสัน
แล้วก็แม่ไปไว้ทางไหนนะสีมัน มันอยู่ในครัวนี่ค่ะ
อร่อยไหมหนังไก่
แมงวันก็มาจริงๆ
ยอมแพ้พอแล้ว
นั่นตัวน้ำแข็งไปเลยเนาะ เออสาวดูกินอะไรข้าวอย่างนั้น
พอแล้วนะคะ เผ็ด แม่เอาไหมคะนะ
หนูกลับไปเอาอันนั้นมากินขนมที่ ปลานิ่มฝากมาให้นะ
โอเค
มันก็ไม่ขอบคุณปลานิ่ม
เห็นไหม เห็นไหม
ขอบคุณป้านิ่มมากเลยค่ะ พี่กาแกะให้หนูหน่อย
มีดบาด อะไรก็ถือกลับไปกลับมาอะไรนั่นน่ะ
พี่ตก
เดีย
ฮะ
เดีย
โอเค
น้องไอเดียแดกกระตังแล้ว
อืม
อ่ะแล้วค่ะ
ไม่น้องแก้มฉลองตอนเพชรนี่ลูก
ค่ะ นี่แม่เอาหนังไปเอาเหรอ
จากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามานั่งกินยำแหนมแต่พี่โยกันตอนนี้ก็จะนั่งคิดไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะ พอถ้านั่งคิดไปหน้าก็คลิปก็จะยาวไปนะจ๊ะพี่โยก็ ขอขอบคุณพี่นิ่มจากจังหวัดระยองนะจ๊ะที่ว่าช่วยส่งของฝาก มาให้พี่โยนะจ๊ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเลยจ้ะ พี่โยก็ เนี่ยจ้ะไม่ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆเลยจะเป็นของสำคัญมากเลยจ้ะที่ว่า เอฟ ซี ช่วยส่งช่วยฝากมาให้นะจ๊ะไม่ว่า จะเป็นพี่นิ่มหรือว่า เอฟ ซี คน
ทำไมเดินเดียวคนเดียวล่ะ
ที่ว่าส่งของมาให้พี่โยนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ
ไปทำกับเขา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านี่